ดีมา
โอ้ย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 ทุบแล้ว มันออกอาวุธไม่ถูกนะ
จังหวะไม่ทัน
อ่า
แต่ว่าทันรอ ต่อยหน้ายกไม่ลงง่ายๆ ต่อยหน้ายก บ้าอาวุธไม่หนักขนาดนั้นแฮกเกอร์ตี้ มันคม มันเก่าจริง ออกโต้หน่อยโอ้ เฮ้ย พูดหนักหน่อย
เอาใจคนรักกีฬา add เลยไทเกอร์ 126 มีกลุ่มมวยพักยกให้คุณได้ดูมวยสด ฟรี ไฮไลท์ ฟรี เทียบราคาปอนด์ต่อปอนด์ rate ราคาที่ดีที่สุดในประเทศไทย add เลยไทเกอร์ 126 ไม่ได้มีแค่มวยเขามีฟุตบอล บาสเกตบอล บอลไทย บอลนอก มวยไทย มวยนอก add เลยไทเกอร์ 126 ครบจบในที่เดียว
Your referee, Mr. Olivier Post, has called a stop to this contest after 1 minute and 57 seconds in the second round.
Kickboxing Champion!